Hi สวัสดีค่ะเพื่อนสำหรับวันนี้นะคะแยมจะมาแนะนำเพจนะคะเพจ Facebook นะคะเพจ Facebook สำหรับการซื้อเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรต่างๆนะคะ แยมนะคะจะมาแนะนำเพจนะคะ5เพจด้วยกันเนาะก็เพจเหล่านี้นะคะ มันก็จะแบบราคาถูก ราคานะคะก็อาจจะแบบไม่ได้ถูกมาก แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเรารับได้ แล้วก็สินค้านะคะก็ดีนะคะแยมได้สั่งมา
Okay.
ลองใช้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แบบแยมนะคะก็คิดว่ามันก็ดีนะ5ไอเพจนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปดูเพจที่ 1 กันเลย เพจที่ 1 กันเลย ก็สำหรับเพจที่ 1 นะคะ ชื่อว่าตามนี้เลยนะคะ หน้าเพจตามนี้เลยเนาะ เพจนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถลองไปส่องเขาดูได้นะคะเขาก็มีทั้งเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรต่างๆนะคะแยมก็ได้รีวิวไว้ให้แล้วนะคะ ชื่อเพจนะคะชื่อว่าการพิรมดีไซน์นะคะ เป็นชื่อภาษาอังกฤษเนาะเพจนี้นะคะเขาแบบการันตีมากๆ
เสื้อผ้านะคะดีมากๆแยมนะคะการันตีอีกหนึ่งคนเลย
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะซื้อให้แบบพวก เด็กอะไรต่างๆนะก็สามารถซื้อได้นะคะ ตัวเสื้อผ้า ส่วนมากนะคะเขาจะแบบใส่พวกวัยรุ่น หรือว่าวัยทำงานนะคะ ก็สามารถใส่ได้ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูเพจที่ 2 กันเลย เพจที่ 2 นะคะเยมก็จะขึ้นหน้าให้นี้เลยนะคะ ขึ้นหน้าชื่อให้นี้เลย เพจนี้นะคะ แม่ของเยมนะคะก็ได้ไปสั่งนะคะ สั่งบ่อยๆแล้วแหละ แม่ค้าเขานะคะก็ใจดีนะคะ พูดนี่ตอบโต้ดีนะคะเพื่อนๆนะคะก็ลองไปส่องดูได้นะคะ เพจต่อไปกันเลย เพจที่ 3 นะคะ ชื่อเพจตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เพจที่ 4 นะคะ ชื่อเพจตามนี้เลย เพจที่ 5 นะคะ ชื่อเพจตามนี้เลย ก็จบไปแล้วนะคะกับเพจ 5 เพจนะคะ เดี๋ยวแอมจะมา สรุปให้นะคะตรงนี้นะคะข้างหน้านี้เนาะ ก็คือเพจเหล่านี้นะคะ จะเป็นเพจเกี่ยวกับการขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ เพื่อนๆนะคะต้องลองไปส่อง แฟนเพจเขาดูเองนะ แยมนะคะมาแนะนำเฉยๆ แยมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ได้สั่งซื้อสินค้าแล้ว รู้สึกว่าสินค้านะคะโอเคดี แล้วก็ราคานะคะอยู่ในราคาที่แยมพอได้นะคะ ก็ไม่แพงมากนะคะเพื่อนๆ ก็ใครนะคะที่เป็นสายช็อปนะคะ หรือว่าอยากได้เสื้อผ้าแฟชั่นอะไรต่างๆมาใส่เองนะคะ ก็ไปดู 5 เพจนี้นะคะได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแยมก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย